นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องพักนะคะ เราเก็บของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็คือมีเท่าที่เห็นเลยนะคะ กระเป๋า นิดตื้นตันมากเลยนะ โนแมนบอกมีแต่คนแบบใจดีกับเราอะคือพูดกับเราดีหาแท็กซี่ให้เราเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็แบบพาเราเข้าไปนั่งที่บ้าน วิวดีนะ ถือว่าเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนได้เที่ยวนั่นแหละ แต่ว่ามันหนักหน่อยนะ ก็คือกระเป๋าเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็กระเป๋าเดินทาง คือนอนสบายเลยนะ ห้องนี้ก็ถือว่ากว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะแต่งหน้านะแล้วก็นี่เป็นเพิงหลังบ้านนะคะ เอาไว้แบบนั่ง เดี๋ยวอาหารหลักตามมาที่หลังนะนี่สั่งเป็นเมนูหอยนะคะ ราดกระเทียม แล้วก็มีขนมปังด้วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกจากบ้านแล้วนะเดี๋ยวโนแมนจะไปเช็คเอาท์เลยนะคะ แล้วก็จะให้เจ้าของบ้านช่วยโทรหาแท็กซี่นะ แล้วก็ช่วยต่อรองราคานะคะ เพื่อที่เราจะได้ขับรถไปที่อู่ของเรานะ ก็คือเราเอารถไปจอดไว้ที่หน้าอู่ แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับเจ้าของอู่นะคะ ว่าจะซ่อมได้ไหมอะไรยังไง คือเดี๋ยวเราต้องไปสู้เอาดาบหน้านะ แต่ตอนนี้คือของเราเยอะมากจริงๆนะคะ คือไม่ได้คิดไม่ฝันเนาะว่ารถเราจะพัง โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องพักนะคะ เราเก็บของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็คือมีเท่าที่เห็นเลยนะคะ กระเป๋าใหญ่1กระเป๋าเล็ก2กระเป๋าสะพายของน้องซาร่าของนิดนะคะ แล้วก็ของใช้ในครัวเครื่องดื่ม คือเราซื้อเครื่องดื่มเยอะมากนะ อย่างขวดเปล่านะคะ คือเขาจะมีค่าเช่าขวดอยู่นะ แต่ว่าเราไม่เอาไปนะคะ เราก็เอาทิ้งไว้นี่เลยเนาะ เผื่อแบบเจ้าของบ้านเขาอยากจะไปแลกเอาเงินก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็หรือว่าเขาจะทิ้งก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเราหอบไปไม่ไหวนะคะ คือมันเยอะมากอะในตู้เย็นก็เคลียร์ออกหมดแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเด็กๆ เดี๋ยวนี้ให้ดูโนแมนลงไปเช็คเอาท์แล้วนะ เมื่อกี้นี้ ส่วนน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าก็นั่งรอพ่อนะ รอเราเช็คเอาท์เสร็จนะคะ โชคดีมากๆเลยนะ แท็กซี่มาส่งเราเสร็จปุ๊บโนแมนก็ไปคุยกับทางร้านนะคะว่าสั่งอะไหล่ให้ได้ไหมสรุปคือโนแมนเขารู้ว่าอะไหล่พังนะ อันนี้คือข้อดีของคนรู้เรื่องรถนะคะ แล้วบังเอิญว่าโนแมนอ่ะเขาพกทุกอย่างมาเองนะสำหรับที่ซ่อมรถนะคะเนี่ยแล้วก็ยังมีอีกนะ คือเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวสั่งอะไหล่ให้ แล้วเขาบอกว่าอะไหล่ใช้เวลาประมาณครึ่งวันก็ถึง คือนี่มันก็เป็นอะไรที่โชคดีอีกนะ คือเราไม่ต้องรอหลายวันนะคะ เพราะว่าเราจองโรงแรมอีกที่หนึ่งไว้อะคืออพาร์ตเมนต์อีกที่หนึ่งอะเนาะ เราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะไม่งั้นเราก็ต้องจ่ายเงิน คือมันแล้วแต่สัญญาด้วยแหละว่าเราจะต้องจ่ายเต็มราคาไหมถ้าเราไปไม่ถึงหรือไม่ก็อาจจะแบบว่าครึ่งราคาเนาะ นี่แหละก็
Echt netter Mensch.
วันนี้ยังไงเราก็ไปถึงนะคะ แต่ว่าอาจจะค่ำๆอะไรเงี้ย โอเค อย่างน้อยๆคืนนี้เรามีที่นอนแล้วนะ
Echt netter Mensch.
เออ คือแล้วเป็นอะไรที่แบบ นิดตื้นตันมากเลยนะ โนแมนบอกมีแต่คนแบบใจดีกับเราอะคือพูดกับเราดี หาแท็กซี่ให้เรา เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็แบบพาเราเข้าไปนั่งที่บ้าน หาอะไรให้เราดื่มนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วแบบเราก็มีของของเราเองอะเนาะ แต่เขาก็แบบใจดีให้ตุ๊กตามาด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ แท็กซี่เองก็โอเคนะ แต่ว่าเมื่อคืนนะแท็กซี่ซิ่งไปหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้โอเคนะคะ คือแบบ คือดีมากๆอะ่ะ เราเจอแท็กซี่ดีมากๆนะ แต่ว่าราคาสูงหน่อยนึงนะคะ เราก็ต้องยอมจ่ายนะไป 400 คูน่านะคะ กลับก็ 400 คูน่าเหมือนกัน อย่างน้อยๆก็ราคาเท่ากันนะเนาะ ก็เขาก็ไม่ได้แบบชาร์จอะไรเราเพิ่มนะ
Echt so eine gute.
โนแมนก็เก่งนะเนี่ยเห็นไหมเขาสามารถแกะเองได้อะไรได้คือเราไม่ต้องเสียค่าซ่อมเลยนะคะ เราเสียแต่เงินค่าอะไหล่นะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องเสียเองอยู่แล้วเนาะค่าซ่อมแต่ว่าค่าบริการอะค่าแท็กซี่ค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออประกันจ่ายนะคะ จนกว่าเราจะมาถึงที่ซ่อมรถอะนะโชคดีมาก ถือว่าในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอะไรก็ราบรื่นนะคะ นิดก็ภาวนาเนาะขอให้แบบมันราบรื่นอะแล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าลมแรงดูผมน้องซาร่าคือลมแรงสบายนะ คือไม่ได้ร้อนมากนะคะ เพราะมันยังเช้าอยู่ด้วยแหละ ตอนนี้ก็เนี่ย10 โมงเช้านะแล้วก็ครึ่งวันเขาบอกว่าอะไหล่มาโอเคนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารถเสียในเมืองอะ่ะ คือในความโชคร้ายมันยังมีความโชคดี เนี่ยมันมีห้างสรรพสินค้า มีร้านค้าขายเสื้อผ้านู่นนี่นั่น แล้วก็ห้างใหญ่ตรงนี้นะคะ เราสามารถเดินไปช้อปปิ้งได้ มี DM นู่นนี่นั่นคือค่าเวลาเราสามารถไปเดินเล่นได้นะ อาจจะเดินแบบอ้อมนิดนึงนะคะ ตรงนู้นแล้วก็ไปเลาะๆไปนู่นนะ เนี่ยนะ แล้วอยู่ในเมืองด้วยนะคะ เดินไปทางไหนก็ได้ แล้วก็ร้านอาหารก็เยอะนะ คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อีกอย่าง <laughs> ของนิดของกินนิดก็มีในรถนะ เพราะว่าเราเอาของมาเองเนาะ แล้วก็ถ้ารถพังจริงนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีที่เช่ารถอยู่นะ อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ เมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็เป็นอะไรที่แบบ แต่สมัยนี้เนาะในอินเทอร์เน็ตคือมันหาง่ายนะคะ อะไรก็เร็วอยู่นะ ถ้าเราต้องการอะไรนะคะ แต่ว่าคือข้อดีอย่างที่บอกว่าเราเจอคนที่พูดดีกับเราใจดีกับเรานะคะ ยอมช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยมันง่ายตรงนี้นะโนมันก็แกะใหญ่เลยนะคะ คือเขาบอกว่าต้องเอาอะไรออกเองโนมันบอกไม่เป็นไรฉันทำเองได้หมด <laughs> คือโชคดีตรงเนี้ย Und โนมัน nicht vergessen นะ alle Teile <laughs> ที่บอกโนแมนอย่ามัวรีบแล้วแบบลืมอะไรวางตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวลืมอ่ะ
Bei der Firma arbeiten, oder?
อย่าโนแมนบอกสงสัยฉันจะต้องไปสมัครซ่อมรถแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยรถของเรา พาไปทุกที่นะ จนไม่ไหวแล้วอะแก่แล้ว อยู่กับเรามา7 ปีนะคะ Oder 7 Jahre ist er bei uns นะ แต่ดูแล้วท่าทางจะแย่นะ อาการหนักเลยนะคะ รถเราโนแมนบอก น่าจะมีอย่างอื่นพังด้วยนะ คืออยู่ๆสตาร์ทไม่ติดเลยอะ เนี่ย โนแมนจะลงไปคุยกับทางร้านนะ น่าจะต้องสั่งอะไรเพิ่มหรือเปล่า พวกเราเดินมารอที่ห้างนี้นะคะ เพราะว่า ยังเหลือตั้งหลายชั่วโมงกว่า อะไหล่ของเราจะมา ค่าซ่อมรถเนี่ย เดี๋ยวนี้อธิบายที่หลังแล้วกันเนาะโนแมนบอกคร่าวๆว่า คือมันพังหลายอย่างนะคะ เราจะต้องซ่อม เยอะต้องเปิดเครื่องเยอะอะไรเงี้ย ก็ น่าจะอยู่ที่ราวๆ1,500 ยูโร นะมาเที่ยว มาเที่ยวหรือมาผจญภัย นิดกับโนแมนแล้วก็น้องซาร่าเข็นมาจอดตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เนี่ยลงเนินมานะ ช่วยๆกัน ส่วนน้องฟิโอน่าเฝ้าของอยู่ข้างบนนู้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ หาแท็กซี่นะ แล้วก็หาที่พักสำหรับคืนนี้นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เช้านะ เราจะต้องนั่งรถไฟกลับเยอรมันนะคะ ก็ต้องข้าม2-3ประเทศเลยนะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ ทรหดอีกแล้ว เราเอาขวดเปล่ามาคืน เพราะว่าขวดเปล่าเรามีเยอะมากเลย น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าเล่นรอพ่อนะ นิดก็ยืนรออยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวโนมันก็มา เนี่ยเรายืนอยู่หน้าร้าน สัมภาระของเรามีแค่นี้นะคะ ก็เนี่ยแหละ อาจจะต้องนั่งรถไฟกลับนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราจะไปที่โรงแรมมันก่อนเนาะโนมันหาโรงแรมได้แล้วนะคะ โนมันบอกว่าเราได้ที่พักห่างจากเมื่อกี้ที่เรารถไปซ่อมอะประมาณ8 นาทีนะคะ ก็เนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะ8 นาทีก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ นิดเดินไปเรื่อยๆเจอต้นไฟเก้ น่าจะใช่นะที่เขากินแบบเม็ดอะปกติมันจะสีดำๆนะถ้าสุกแล้วอะหรือเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ ถ้าใครรู้จักก็ เขียนคอมเมนต์มาบอกหน่อยเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยนะ เดินไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆอ่ะตามข้างทาง โนแมนยืนรอ คือมันไกลมากเลยโนแมนบอกว่าถ้าขับรถ8 นาที แต่ถ้าเดิน20 นาทีนะ นี่เราเดินมากันแบบน่าจะครึ่งทางแล้วนะคะ โนแมนยังคุยโทรศัพท์ไม่เสร็จเลยนะ วันนี้คือคุยทั้งวัน แล้วโชคดีอย่างหนึ่งนะ เขาติดต่อมานะคะ คือประกันดีมากอะดีเวอร์นะ ให้ความช่วยเหลือดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า เขาจะเอารถมาให้เราที่พักที่โรงแรม มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะ เรานอนแค่คืนเดียวนะคะ แต่ก็ได้ เขาจะเอารถเช่ามาให้เราที่นั่นเลยนะ
M
แล้วเราก็ใช้รถขับจากที่นี่กลับเยอรมันนะคะ แล้วก็เอาไปจอดไว้ที่เยอรมันนะ มันจะมีที่ที่เขารับนะคะ นั่นแหละ คือก็ถือว่าโชคดีนะ เราไม่ต้องนั่งรถไฟกลับบ้านนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราเหนื่อยมากนะ ไปนั่งดื่มแวะดื่ม คือมันอยู่ติดกับริมทะเลเลยนะ ตรงเนี้ย เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เลาะมา แม้บรรยากาศ โชคดีมีร่มนะ ก็ยืนพักตรงร่ม วิวดีนะ ถือว่าเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนได้เที่ยวนั่นแหละ แต่ว่ามันหนักหน่อยนะ ก็คือกระเป๋าเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็กระเป๋าเดินทาง แต่ก็โอเคอะน้องเฟียวน่าก็กระเป๋าสะพายนะ ส่วนน้องซาร่านี่คือเดินตัวปลิวเลย
Yeah, yes.
น้องมันก็
And then
เยอะนิดนึง
S. Yeah.
แต่ก็สู้ตายนะครอบครัวนะคะ
Freiburg and Stuttgart.
ถ้าเรา สู้ไปด้วยกันอะ
Yeah, that's right.
ครอบครัวยังไงมันก็คือครอบครัวเนาะ จะทุกข์จะสุขเราก็ไปด้วยกันนะคะ
In
น้องฟิวนะฟังเพลง คือบรรยากาศมันดีสดชื่นนะ
at
ถือว่าดูวิว
ACR
ฝั่งนู้นเห็นไหม ดูวิว
Auto Center.
น้องซาร่าน่ะ
You know where this is?
เมื่อกี้ก็เกาะนะ แล้วพ่อก็ลากไป โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวนิดพาดูที่พักแป๊บหนึ่งนะคะ เดินต่อไปแล้วก็เดินต่อไป อีก6 นาทีถึงจะถึง พวกเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ น้องซาร่า คือนอนสบายเลยนะ ห้องนี้ก็ถือว่ากว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมี โต๊ะแต่งหน้านะ แล้วก็นี่เป็นเพิงหลังบ้านนะคะ เอาไว้แบบนั่งดื่มนั่งกินกาแฟกันตอนเช้าก็ได้อะไรเงี้ย ห้องนู้นก็เปิดออกมาได้เหมือนกันนะคะ ก็มี2ห้องนอนอ่ะเนาะที่นี่ มีทีวีนะคะ น้องฟิวน่าเข้าห้องน้ำ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะ แล้วก็ห้องครัวตู้เย็นทุกอย่างอยู่นี่เลยนะคะ ก็เหมือนกับห้องครัว เมื่อวานนะ <laughs> หรือว่าเมื่อเช้านี้นะคะ เนี่ยก็มี2เตา2หัว1เตา2หัวเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนกาแฟตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีอะไรมาเลยนะที่นี่ มีตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ โต๊ะกินข้าว ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่นิดกับโนแมนจะนอนห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็ถือว่าโอเคนะ สะอาดสะอ้านนะคะ ใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โนแมนล้างแว่นตา นิดเอาเครื่องดื่มใส่ตู้เย็นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ของที่จะต้องแช่แข็งเนาะ โชคดีที่นี่มีตู้แช่แข็งด้วยนะคะ ก็คือรวมอยู่ในตู้เย็นเดียวกันเลยเนาะ เพราะว่าอีกที่หนึ่งคือมันแยกกันนะ เนี่ยจากในถุงนี้นะคะ ของเราคือกองเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะต้องจัดแจงนะคะ เอาแบบเสื้อกันหนาวไว้ไว้ฝั่งนู้นนะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่มั่นใจว่าเราจะต้องนั่งรถไฟกลับหรือเปล่านะคะ ก็เลยเอามาด้วยก่อนนะอะไรที่แบบจำเป็นนะคะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องของน้องฟิโอนากับน้องซาร่านะ น้องซาร่าเลือกแล้วนะคะ สรุปน้องก็จะนอนห้องนี้นะ ให้นิดกับโนมันนอนห้องใหญ่นะคะ เนี่ย คือห้องนี้ก็ไม่ได้แย่นะ โอเคอยู่นะคะ ห้องน้ำก็โอเคนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินออกไปหลังบ้านนะคะ เนี่ย เมื่อกี้ที่นิดถ่ายคลิปนะ ตอนนั้นนิดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็เดินทะลุกันได้ ห้องกว้างขวางนะ บรรยากาศเหรอ ถ้าพูดถึงบรรยากาศก็ไม่ได้ว่า <laughs> มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ป่าเขาแล้วก็บ้าน เนี่ยเราเดินมาจากทางนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ ก็ถึงที่พักเลย แล้วก็เนี่ยมีซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะใกล้ๆ แล้วก็จะมีร้านขายพวกน้ำมันมะกอกหรืออะไรต่างๆนะคะ ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ก็คิดว่าจะไปซื้อกลับบ้านนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ไหนๆก็จะกลับแล้วเนาะซื้อกลับบ้านเลย เพราะว่าเงินยังเหลือเยอะอยู่นะ <laughs> อุตส่าห์แลกเงินตั้งเยอะนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะ ก็เดี๋ยวไปกินอาหารเย็นวันนี้ด้วยนะคะ ก็โอเคแหละนะ น่าจะหมด ส่วนนี้ก็เป็นอีกมุมนึง มีตู้เสื้อผ้าลิ้นชัก ก็สำหรับใส่ของนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดินไปทางห้องครัวตรงนั้น ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านอาหาร แวะมากินอาหารเย็น ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายก่อนกลับแล้วนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ นี่ตั้งใจว่าจะกินหอย หอยรวมมิตรเหรอ แล้วก็เครื่องดื่มเป็นค็อกเทลแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือ Virgin Mojito โนแมนกินอะไรอ่ะ
Ich glaube, ich nehme Cevapcici.
เป็นเนื้ออีกแล้วนะ ที่เป็นแท่งๆนะคะ โนแมนเขากินอยู่ที่ดีโน่อะดีโน่พาร์คอะ
Alter.
แล้วก็น้องซาร่าจะกินอะไรไม่รู้นะ ซาร่ากินอะไรลูก
Pizza Margherita.
พิซซ่า พิซซ่ามาการิต้าอีกแล้วค่ะ ส่วนน้องฟิโอน่ากินอะไรลูก
Weiß ich nicht.
ฟิโอน่ายังคิดอยู่เลยนะ เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไร ของกินมีเยอะนะที่นี่ หลากหลายเมนูเลย
Wo ist ein Brot?
ที่นี่ยุง เยอะจริงๆนะ
Really good service.
ทายากันแล้วทายากันอีกยากันยุงก็เอาไม่อยู่
Jedes Tag deinem ganzen Leben.
<laughs>
Weil du ein bisschen gelaufen bist.
คือนิดมียามาเยอะนะ แต่ว่าตอนที่มาร้านอาหารนิดเอาไว้ที่ห้องพักนะคะ
Oder?
ก็เลยเนี่ยใช้ยาดม <laughs> ทาเป็นน้ำมันมวยเลยอะ <laughs> กลิ่นนี่ฟุ้ง <laughs>
Kannst du selber machen eigentlich?
ให้คุณพ่อบริการนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก <laughs> นิดก็บริการน้องฟิโอน่านะคะลายไปหมดนะเนี่ยยุงกัดเนี่ยโอ้โหสุดๆอะ
Aber während wir warten, können wir doch, kannst du doch 15 Minuten machen.
น้องฟิโอน่าอยากให้ต่อเวลาในมือถืออยากเล่น
Was?
เดี๋ยวแก essen แล้วลูก im Hotel also im Zimmer dann ที่อพาร์ตเมนต์นะ เดี๋ยวค่อยรอก่อนกินก่อนลูก โอเค
Aber es ist noch nicht da.
Ja, aber trotzdem
Auf
มาแล้ว และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มของนิดนะคะ Virgin Mojito แบบไม่มีแอลกอฮอล์นะ น้องฟิโอน่าก็ดื่มค็อกเทลเหมือนกันนะคะฟิโอน่า was hast du getrunken เป็นอะไรอ่ะ
Pink Lemon.
อ๋อชมพูมะนาว <laughs> อร่อยไหม
Mhm.
อ๋ออร่อย
Oh, probier mal.
น้องฟิโอน่าบอกให้ชิม
Lass mich auch probieren.
อุ้ยอร่อยอยู่นะมันออก
Du hast die Wespe, da ist Wespe.
เปรี้ยวๆ อ่ะคือไม่ออกแนวหวาน
Lass mich auch probieren.
ชิมนิดนึง ให้น้องชิมน้องนิดนึง
Nimm von Mama.
เปรี้ยว
Ist okay.
ต้องใช้ หลอดนิดนะน้องฟิโอน่าจะเป็นแบบนี้ตลอด
Muss man aber nicht.
โอเค
Ja, ich sag, ich muss.
ต่อไปก็เป็นของนิดนะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย อุ้ยเปรี้ยว <laughs> คือที่นี่ไม่หวานเลยนะ เมื่อวานอร่อย เมื่อวานก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะนี่กินนะเปรี้ยวจริงนะแซ่บตา มาแล้วอันนี้เป็นอาหารรองท้องนะคะ เดี๋ยวอาหารหลักตามมาที่หลังนะนี่สั่งเป็นเมนูหอยนะคะ ราดกระเทียมแล้วก็มีขนมปังด้วย ผึ้งบินเต็มเลยนะน้องฟิวหน้านี้เสียวมาก แต่สีสันหน้าตาน่ากินอยู่นะคะ เดี๋ยวลองบีบมะนาวนิดนึง Bisschen mit Zitrone นะ ใช้มือดีกว่า
Wirklich die Idee?
อร่อยนะ
Mama, da ist doch noch was.
เป็นลูกหอยอ่ะ
Mama, das kommt.
แต่รู้สึกว่ามีแต่เปลือกนะเนี่ย
Mama,
Schmeckt wirklich gut.
Mama, das kommt.
อร่อย อร่อย มันเข้มข้น มันนัว
Mama,
มันหอมกระเทียมอ่ะ
kannst du mir das Innere zeigen?
หอยลูกนี่หอยมันหล่น อันนี้คือเต็มเลยนะ หอยมันหล่นอยู่ในนี้ เนี่ยเห็นไหม
So, probier doch mal.
ลองชิมลูก อร่อยเล็กอ่ะ น้องสาระไม่ชิมเลยนะ แต่น้องเฟลน่ากินด้วยอยู่นะคะ
Das sieht eklig aus. So wie
Mama, Sarah macht ein Falsch rum.
อันนี้เป็นขนมปัง
Darf ich ein bisschen da haben?
Ich will noch ein klein bisschen, oder? Brot hier schmeckt echt gut.
Alle sind schon rausgefallen.
หอยหล่นหอยหล่น
Bald ist gleich in einer Sekunde leer.
ก็เป็นอาหารรองท้องจริงๆนั่นแหละ
Da sind schon welche offen.
อร่อยยิ่ง
Nee, ist rausgefallen.
บีบมะนาว ยิ่งอร่อย
Da ist nichts drin. Kannst du wegmachen.
เนี่ย น้องซาร่าไม่กินนะ แต่แบบวุ่นวายมากอะ
Na, da ist eine.
Ja, ist ja gut ซา ร่า
Die ist schon offen.
ich habe nur zwei Hände แม่มีแค่สองมือเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย อร่อย ลองเอาขนมปังจิ้มซอส ดูสิ
Wieso sieht niemand, dass da noch eine ist?
Ich sehe schon ซาร่า Langsam ลูก น้องซาร่าบอกหอยหล่นอยู่เนี่ย อร่อย อร่อย
Lena guckt diese an.
มาแล้วนี่เป็นเมนูต่อไปก็เป็นปลาหมึก ย่างนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งด้วยโรย กระเทียมนะ น้ำมันกระเทียม ก็เหมือนเดิมนะคะ หอมมากแล้วก็น่ากิน ของน้องซาร่าสั่งพิซซ่ามาการิต้าเหมือนเดิมนะคะ ส่วนของโนแมนก็นี่เลยเหมือนกับที่ดีโนพาร์ค อร่อยไหมโนแมน
Okay,
คือดูหรูหรานะ ดูน่ากินอะ ของนิดก็เหมือนกันนะคะ นี่ชิมไปแล้วนิดนึงคืออร่อยนะของนิดอะ น้องฟิโอน่ายังชอบอะ เห็นไหมส่วนอันนี้ก็เป็นของน้องฟิโอน่านะคะ น้องฟิโอน่าสั่งเป็นพิซซ่าสลามี่